ให้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ของการทำ Water Fasting เอ่อ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยที่ไม่กินอะไรเลยกินแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเนาะ คาเฟอีนตัดทิ้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เนาะลองติดตามฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ก็เป็น Day สี่ แล้วเนาะหลังจากเราออกจาก Water Fasting เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดย Complete เนาะไม่คิดเหมือนกันว่าจะทำได้อะไรเงี้ยใจล้วนๆนิดนึง เดี๋ยวขอสรุปแล้วกันเหตุการณ์ลำดับสำคัญ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สอง สาม เรารู้สึกยังไงเนาะ วันที่หนึ่งเนี่ย รู้สึกว่า วันที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วกัน คือมันก็มีอาการหิวเล็กน้อย แต่ก็เน้นกินน้ำเข้าไป วันที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรตอนเช้าตื่นมาก็ออกไปเดิน เดิน cardio อะไรแบบเงี้ยประมาณแบบ สี่สิบห้า นาทีเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นก็กินน้ำทั้งวันอะไรเงี้ยอ่ะมีออกไปแบบรดน้ำรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยทำกิจกรรมได้ปกติวันที่หนึ่งไม่ค่อยมีอะไรมาก ตอนเย็นเนี่ยวันที่หนึ่งเราก็เข้านอนตั้งแต่ประมาณสองทุ่มเนาะแล้วก็หลับหลับหลับยาวเลย หลับยาวโดยที่ไม่มีอะไรก็กินน้ำเกลือถ้าหิวอะไรอย่างงี้ก็กินน้ำเกลืออาการเวียนหัว วิงวิงอะไรเงี้ยไม่ได้มีเนาะวันที่สองตื่นมาเนี่ยเริ่มรู้สึกเลยว่าร่างกายอ่อนเพลีย อ่อนเพลียมากๆเลยแหละแบบเออเวลาจะลุกก็ต้องค่อยๆลุกอะไรเงี้ยคือทั้งวันก็จะแบบเออค่อนข้างจะเปี้ยเนาะช่วงเช้าเนี่ยไม่เท่าไหร่ก็กินน้ำเกลืออะไรได้ปกติสลับกับน้ำไม่ผสมเกลือเนาะแต่พอช่วงบ่ายเนี่ยกระดกน้ำเกลือไม่ลงละอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราจะลุกลุกจากโซฟาหรืออะไรเงี้ยมันจะเริ่มเหมือนจะมีอาการหน้ามืดแต่ว่าไม่ได้มีอาการมากแค่รู้สึกว่าตาแบบตามันจะมีแบบความแบบดำๆนิดนึงอารมณ์คนหน้ามืดอะเนาะไม่ต้องอธิบายมากแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีอาการเป็นลมนะ ก็พยายามขยับตัวช้าๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ภาวะ stress ที่จับจากนาฬิกาแล้วกันเนาะ วันที่สองเนี่ย stress ค่อนข้างที่จะสูงสูงเนาะสงสัยร่างกายมันน่าจะมีการต่อต้านอะไรแบบไม่รู้ร่างกายมันทำอะไรบางอย่างมันทำให้เรา stress สูงทั้งวันเลยทั้งที่ เราก็พยายามหยุดไม่มานั่งทำงานไม่มาอะไรอย่างนี้นะพยายามใช้สมองให้น้อยที่สุดแล้วกัน ทีนี้ อันนี้วันที่สองเนาะ อ่าวันที่สองนี่เข้านอนเร็วเหมือนกันเข้านอนตั้งแต่เอ่อหนึ่งทุ่มเลยแหละคือคือไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงคืนก็มีแบบกระสับกระส่ายตื่นระหว่างคืนเนาะ มีอาการแบบปวด ปวดกระดูกนิดนิดไม่รู้เกี่ยวกับที่เป็นเพราะยืดตัวหรือเปล่านะอันนี้ยังไม่ชัวร์หรือว่านอนเยอะเกินไปมันก็เลยแบบว่าปวดหลังนิดนิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะ ส่วนวันที่สามอุ้ยวันที่สามนี้ต้องบอกว่า Amazing มาก หลังจากตื่นเช้ามาวันที่สามเนี่ย ร่างกายรู้สึกมีพลัง มีพลังเลยแหละคือแบบเดินเหินอะไรเงี้ยปกติขึ้นลงบันไดได้ปกติมากแล้วก็ความหิวเนี่ยไม่ไม่รู้สึกหิวแล้วนะ แต่ก็ยังกินน้ำอยู่แต่ว่าน้ำเนี่ยเราไม่กินน้ำเกลือแล้วนะเพราะว่ารู้สึกแบบมัน มันเบื่อน้ำเกลือแล้วอะกินไม่ลงแล้วอะเออพอหลังจากนั้นนะก็แบบว่าก็อยู่ได้ทั้งวันเนาะอยู่ได้ทั้งวันโดยที่แบบเฮ้ยรู้สึกแบบสบายมากเลยตอนแรกอะในใจแอบคิดเฮ้ย ต่ออีกสักวันหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็เออพอก่อนละกันสำหรับครั้งแรกของการทำ Water Fast เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนาะ ก็ไม่อยากจะใช้ร่างกายมากเกินไป อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะแล้วช่วง ที่ระหว่างศูนย์ถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยมันเกิดอะไรจากร่างกายคืออย่างเงี้ยเราก็พยายามศึกษาก่อนที่จะทำเนาะก็ศึกษาบนโลกออนไลน์นี่แหละไปดูคอนเทนต์ไปดูคอนเทนต์คุณหมอคอนเทนต์ต่างประเทศอะไรเงี้ย ฟังหลายๆ YouTube เลยแหละว่าทำแล้วเป็นยังไงเพราะแบบว่าแอบกลัวนิดนึงว่าแบบเฮ้ยไม่กินอาหารเลยสามวันตายไหมวะอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้สิ่งที่ได้มาเนาะที่แบบว่าอยากทำก็คือเราจริงๆเราไม่ได้โฟกัสน้ำหนักเนาะแต่เราโฟอยากจะโฟกัสเรื่องการ reset เซลล์ในร่างกายเนาะซึ่งมันจะเป็นเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้คือช่วงเวลาที่แบบศูนย์ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยระดับน้ำตาลของเราจะลดลงเวลาน้ำตาลเราลดลงแน่นอนมันเราจะรู้สึกหิวไอ้นั่นแหละมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราหิวนะแล้วก็ growth hormone จะเริ่มหลั่งมากขึ้นเนาะ growth hormone แน่นอนแหละอย่างที่เราบอกอุ๊ยถ้าเรามี growth hormone เยอะๆเรามันก็จะชะลอวัยนู่นนี่นั่นตามปกติเนาะคือสี่สิบพัทแล้วเนาะคือโจทย์ก็อยากจะชะลอวัยเนาะอยากชะลอวัยจากข้างในด้วยเนาะปรับอาหารด้วยเป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ส่วนชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด เนี่ยคือร่างกายมันจะเข้าสู่ภาวะคีโตคือดึงไขมันเก่าที่อยู่ในร่างกายเราไขมันสะสมอะเอามาใช้เป็นพลังงานเพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรเข้าไปแล้วไงมันก็จะไม่มีพลังงานจากแป้งจากน้ำตาลแล้วใช่ไหมมันก็ไปดึงไขมันตึ๊ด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 ออกมามันก็เลยเป็นที่มาเช่นบางคนเนี่ยถ้าใครสามารถเผาผลาญพวกระดับไขมันนู่นนี่นั่นได้เยอะเขาก็จะตัวเล็กลงเนาะเอออะไรเงี้ยทีนี้หัวใจสำคัญที่อยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเขาเรียกเอ่อมันจะมีศัพท์หนึ่งคำว่า auto autophagy เนาะ มันเป็นลักษณะที่ว่าเซลล์ดีในร่างกายเราไปกลืนกินเซลล์ที่เสื่อมสภาพในร่างกายเราอะ คือไอ้สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้แหละมันเลยเป็นที่มาว่าเราต้องทำเนาะเพื่อที่จะแบบว่าเอ้ยลดโอกาสการที่แบบว่าเราอาจจะเกิดเป็นโรคต่างๆเนาะก็ก็ก็อันนี้ระยะยาวแล้วกันเนาะก็ไปเลยทำเนาะแล้วก็ระดับ growth hormone ก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ growth hormone ก็ชะลอวัยกันไปอีกเนาะ ความหิวก็เริ่มลดลงแต่ต้องบอกว่าโอ้โหร่างนี้เริ่มเปี้ยเลยเนาะ ทีนี้จุดจังหวะที่ชั่วโมงที่ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเป็นเป็นจุดที่แบบว่า ไขมันเนี่ยเผาอย่างเดียวเลยก็เลยกำลังคิดว่าคือพยายามไปอ่านคอนเทนต์หลายๆที่ว่าทำไมวันที่สามวันที่สามเนี่ยมันมีพลังจังวะอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบร่างกายมันน่าจะปรับตัวได้ละมันก็เลยแบบใช้ได้เนาะตัว autophagy อะไรเงี้ย ก็ยังทำงานได้อยู่ กลืนกินเซลล์เก่าเข้าไประดับ growth แต่ระดับ growth hormone ก็จะเริ่มลดลงแล้วเนาะ ก็อันนี้เป็นแบบว่าครั้งแรกของการทำ auto fast เนาะไอไอ water fasting เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ คือกำลังคิดว่าดีไม่ดีไม่ไม่ไม่รู้แหละ แต่คิดว่ามันน่าจะดีก็เลยแบบลองดู แต่ถามว่าตายไหมทุกวันอ่ะไม่ตายเนาะมีชีวิตอยู่ได้ตามปกติ ก็อยากจะแชร์แชร์เอาไว้ให้ฟังแล้วกันว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งไม่ไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะทำสิ่งนี้แบบว่าเออก็ลองลองทำดู เดี๋ยวยังไงนี้ก็ สมมุติใครได้ดูคลิปนี้อะไรเงี้ยก็เอาเป็นความรู้หรือแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นประสบการณ์มาแชร์ดีกว่า เราก็ไม่ใช่หมอเนาะไม่ใช่นักโภชนาการอะไรอะไรเงี้ยแต่แต่ก็แชร์เป็นประสบการณ์ละกัน แต่หลังจากทำทำหลังจากออก fast อะก็พยายามกินอาหารอ่อนๆก่อนละกัน เพื่อที่ให้ให้กระเพาะอาหารเราอะมันไม่เคยย่อยอะไรมา สาม วันเนาะมันมันจะได้ไม่ช็อกอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนผลลัพธ์ที่หลังจาก Water Fasting เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมาแล้ว น้ำหนักลงไหม ไขมันลงไหม กล้ามเนื้อลดลงไหม เดี๋ยวเรา insert เข้าไปไว้ให้ ให้ดูresult แล้วกันเนาะ ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่บุคคลแล้วกัน อ่า ขอบคุณนะ ใครที่ดูคลิปเราจนจบก็สงสัยอะไรสอบถามอะไรก็สอบถามได้ยินดียินดีตอบสำหรับ experience เนาะเออแต่ต้องบอกก่อนเราไม่ใช่แบบนักโภชนาการไม่ใช่หมออะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเราก็แบบศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็ลองทำประมาณนี้เนาะบ๊ายบาย